เน่เน่เน่ หยุดเล่นเดี๋ยวนี้เลย นายไม่เลิกตีกันใช่ไหม ทุกคนหยุดเล่น ขอเปิดไฟหน่อย ไอ้วัยรุ่นไม่เลิกตีกันวะ ขอเปิดไฟหน่อย ให้มันเห็นแจ้งๆ ซัดไปคนดูดูหน่อยสิ เห็นแง่ กูจะต่อยให้คุณคนดูหน่อยสิ ถ้าไม่เลิกตีกันก็ต้องจัดไปเลยให้เลยนะ นะเฟ้ย ถ้าไม่ซัดก็ไล่ไปตีที่อื่นไป ถ้างั้นอะ เอาจัดไปออกไปเลย คอนเสิร์ตนะเว้ย ไล่ไปตีที่อื่นข้างนอกไป โอเคหรือเปล่า โอเค เล่นต่อกันเลย ไป อะเจ้ย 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 เอ้ย ดา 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 ดา